สำหรับเรื่องแรกนะครับเดี๋ยวผมขอเริ่มต้นที่ทาง Credit Suisse กันก่อนเลยแล้วกันนะครับหลายคนน่าจะพอรู้สำหรับข่าวนี้กันดีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าล่าสุดทาง UBS เนาะหรือว่าแบงค์ที่ใหญ่ที่สุดที่ทางสวิตเซอร์แลนด์นะครับได้เข้าไปช่วยเหลือหรือว่าเข้าไป take กิจการของทาง Credit Suisse ที่ถือว่าเป็นแบงค์ที่เก่าแก่ที่สุด มีอายุเท่าที่ผมดูเนี่ย 200 ปีเพื่อนๆนะเรียกได้ว่าเป็นแบงค์ที่ too big to fail หรือว่าใหญ่เกินกว่าที่จะปล่อยให้ล้มนั่นแหละนะครับเพราะว่ามันมีความ เกี่ยวโยงเกี่ยวข้องกับหลายๆภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นทั้งประชาชนรวมถึงสถาบันการเงินต่างๆนั่นแหละนะครับก็ไม่สามารถที่จะปล่อยให้ล้มได้นั่นแหละเนาะสำหรับทางรัฐบาลนะครับถือว่าจบภายในเสาร์อาทิตย์เพื่อนๆเร็วมากๆเนาะในเรื่องของการตกลงปิดดีลได้ในครั้งนี้นะครับซึ่งการปิดดีลในครั้งนี้นะครับมูลค่าราวๆ 3.3 พันล้านเพื่อนๆหรือว่าตีเป็นเงินบาทเนี่ยก็ราวๆ100,000 ล้านบาทนั่นแหละนะครับรวมถึงนะครับผมในเรื่องของทางรัฐบาลสวิตเซอร์แลนด์นะครับก็เตรียมเงินราวๆ 260,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเพื่อนๆหรือว่าจริงๆมันเป็นฟรังเนาะแต่คือฟรังเนี่ยเท่าที่ผมดูตอนนี้มันคือเท่ากับดอลลาร์นั่นแหละนะครับ1ต่อ 1.08 นะครับนะถือว่า ตีเป็นกลมๆก็คือเท่ากันนั่นแหละนะครับหรือว่า 200,000 กว่าล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐในขณะนี้ที่ทางสวิตเซอร์แลนด์หรือว่าที่ทางรัฐบาลเนี่ยเตรียมเอาไว้ ในการ rescue หรือว่า สำหรับการช่วยเหลือทาง Credit Suisse นั่นแหละที่อย่างที่บอกนะว่า too big to fail หรือว่าใหญ่เกินกว่าที่จะล้มนั่นแหละนะครับซึ่งก็เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ทาง Fed Balance Sheet มีการปรับขึ้นมาถึง 300,000 ล้านถูกต้องไหมพีขึ้นมาแบบนี้เลยนะฮะ แต่ดูเหมือนว่าถือว่าเป็นเด็กๆเพื่อนๆเพราะว่าทางสวิตก็จัดให้สู้กันไม่พักในเรื่องของการอัดหรือว่าการพริ้นเงินหรือว่าการอัดฉีดเข้ามาในระบบในณขณะนี้นะครับทางสหรัฐจัดไป 300,000 ถูกต้องไหม 300,000 ล้านนะฮะ ทางสวิตจัดอีก 260,000 ล้านเพื่อนๆโอ้โหตอนนี้ก่อนหน้านี้มีข่าวของทางจีนถูกต้องไหม เจแปนถูกต้องไหมตอนนี้ดูเหมือนว่าทางฝั่งยุโรปทางฝั่งสหรัฐ ก็จะอัดฉีดเต็มๆในขณะนี้นะครับซึ่งต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าการอัดฉีดหนักขนาดนี้เรียกได้ว่าไม่แทบจะน้อยแล้วแหละที่จะไม่มีคนอัดฉีดถูกต้องไหมตอนแรกทางสหรัฐก็ดูเหมือนว่าจะไม่อยากอัดนะฮะแต่ดูเหมือนว่าก็จะตามๆกันไปในตอนนี้นั่นแหละนะครับทีนี้ถ้าเราดูในเรื่องของตัว global liquidity composite นะครับถ้าเราดูในเรื่องของราคา Bitcoin เนี่ยสีขาวๆนะถ้าเราดูนะฮะอันนี้คือชาร์ตหลอกนะมันจะเติบโตไปล้อๆกับในเรื่องของสภาพคล่องสำหรับตัว global liquidity composite นี้หรือว่า RHS นี้นั่นแหละนะครับหมายความว่าถ้ามีการอัดฉีดเงินเข้ามาในระบบ เป็นไปได้อยู่พอสมควรเหมือนกันที่ Bitcoin ก็จะไปตามๆนั้นนะครับอันนี้ก็ต้องไปรอดูกันต่อไปว่ามันจะเฉลยออกมากันยังไงนั่นแหละนะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่มาจากทางรอพอนะฮะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอย่าเพิ่งนิ่งนอนใจไปแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าถ้าเราดูเนาะ มันก็มีโอกาสที่จะมีแบงก์อื่นๆ collapse หรือว่า พังตามๆลงมา จากกรณีของ Silicon Valley Bank Credit Suisse และอื่นๆ จะตามมากันหรือไม่ อันนี้ก็ต้องไปว่ากันนะครับ ซึ่งถ้าเราดูตอนปี 2007 นะครับ ก็คือโอเค มีแบงค์แรกที่โดนถูกไหมแบงค์แรกที่จบนะครับ แล้วก็มีอีกหลายๆแบงค์ที่ตามมา ซึ่งถ้าเราดูนะครับตอนปี 2008 เนี่ย โอ้โห ตอนนั้น Washington Mutual เนาะ เห็นปะ คือแบบโอ้โห asset ที่สูญเสียไปค่อนข้างเยอะมากๆ นั่นแหละนะครับ กลมๆ ใหญ่แบบนี้เลยเนาะ และตามมาด้วยแบงค์ยิบย่อยเพื่อนๆ เขาบอกว่ากว่า 500 แบงค์เพื่อนๆ fail เนี่ยตั้งแต่ตอนปี 2008 จนถึง 2014 หรือว่าหลังจากเนี้ยมันเป็นไปได้อยู่พอสมควรเหมือนกันที่จะมีแบงค์อื่นๆ จะเริ่มมีปัญหาตามมาหลังจากนี้เพื่อนๆ หรือว่าพูดง่ายเลยว่าทาง Silicon Valley Bank เป็นตัวเปิดนั่นแหละนะครับ อันนี้ก็ต้องไปรอดูกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วในเรื่องของ S&P 500 หรือว่าตลาดหุ้นสหรัฐ มันจะลงต่อกันไปได้หรือไม่นะครับ แต่ผมก็มีลุ้นว่ามันจะไม่ลงต่อนะเพื่อนๆนะ เพราะว่าในเรื่องของตัว week มันเขียวแล้วนั่นแหละนะฮะ หรือว่ามันอยู่เหนือศูนย์แล้วในเรื่องของ MACD นะ แต่ก็ที่นั้นมันก็อาจที่จะลงไปได้นั่นแหละนะครับ ไม่มีใครรู้อยู่แล้วนะ ถ้ายังไงถ้าใคร หาจุดเข้าหรือว่าถ้ามันทำ low ใหม่ยังไงก็ต้องออกนะเพื่อนๆสำหรับถ้าใครอยากที่จะเทรดในเรื่องของตัวเทคนิคอะไรต่างๆเนาะยังไงผมคิดว่าถ้ามันทำ low ใหม่ ผมว่าออกมาตั้งหลักก่อนจะดีกว่านั่นแหละนะครับนี่สมมติถ้ามันมีหลายๆแบงค์ที่มีปัญหากันจริงๆเนี่ยเป็นไปได้ไหมว่า Bitcoin จะขึ้นนะครับเพื่อนๆหลายคนก็กังวลเนาะเพราะว่าเท่าที่เราดูเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว Bitcoin ก็มักที่จะตามกับ S&P 500 หรือว่าตลาดหุ้นสหรัฐอยู่แล้วถูกต้องไหมฮะถ้าเราดูเนาะเนี่ยมันเป็นไปตามอย่างนั้นเป๊ะๆเลย หุ้นสหรัฐเขียว บิตคอยน์ก็จะเขียว หุ้นสหรัฐแดงบิตคอยน์ก็จะแดงนั่นแหละนะครับ แต่เป็นไปได้ไหมว่า ตอนเจอวิกฤตหรือว่าช่วงเนี้ยที่ถือว่าบิตคอยน์มีโอกาสที่จะพิสูจน์ตัวเองว่าเฮ้ยจะเป็น safe haven ได้หรือไม่นะครับ ซึ่งถ้าเราดูในขณะนี้ ถือว่ามีลุ้นอยู่เหมือนกันเพื่อนๆ คืออันนี้คือทองนะ อันนี้คือทองนะครับ ความสัมพันธ์บิตคอยน์กับทองนะ ถ้าเราดูนะฮะ ถ้าเราดู มันขึ้นไปเพื่อนๆ หรือว่าพูดง่ายๆเลยว่าบิตคอยน์ มันค่อนข้างที่จะ act หรือว่าทำท่าทำทีเหมือนกับทองคำนั่นแหละในณขณะนี้นะครับ กับการถ้าเราเปรียบเทียบกับ Bitcoin กับ NASDAQ เพื่อนๆ หรือว่าตลาดหุ้นสหรัฐนั่นแหละนะฮะ ลงเลยเพื่อนๆ ในช่วงนี้ลงเลยหมายความว่า Bitcoin มักที่จะขอไป Bitcoin ทางหรือว่า Bitcoin decoupling จากทางตลาดหุ้นสหรัฐ แล้วหรือไม่ถ้าเราดูเปรียบเทียบกับ S&P 500 ก็ลงด้วยเช่นเดียวกัน แต่ถ้าเป็นอันนี้เพื่อนๆจำชาร์ตนี้ไว้นะ อันนี้คือ S&P เนาะ ลองดูทองนะเพื่อนๆ ลองดูทองนะ เห็นปะทองเป็นขาขึ้นหรือว่า Bitcoin มีความเกี่ยวโยงเกี่ยวข้อง หรือว่ามี correlation กับทองเช่นเดียวกันในณขณะนี้นะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าไอชาร์ตที่เราเห็นว่าเฮ้ยตั้งแต่ year to date หรือว่าตั้งแต่ช่วงต้นปีจนมาถึงณปัจจุบันเนี้ย Bitcoin พุ่งขึ้นไป 68% เป็นไปได้ไหมว่า มันจะขึ้นไปหลังจากนี้ อันนี้ก็ต้องไปรอดูกันต่อไปนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวผมขอพาไปดูชาร์ตในเรื่องของการ halving กันบ้างนะครับ เพื่อนๆก็จะ halving ในช่วงกลางๆปีหน้าเนาะก็ถือว่าใกล้เข้ามาแล้วเนาะหรือว่าราวๆสักเกือบๆ500 วันนั่นแหละนะครับ ซึ่งถ้าเราดูราคาบิตคอยนะเราอยู่ตอนนี้นะเราอยู่ตรงนี้นะฮะราคาบิตคอยเนี่ยมักที่จะทำหลุมหรือว่ากลับตัวเป็นขาขึ้น 500 วันก่อนที่จะ halving นั่นแหละ ถ้าเราดูนะฮะเป็นแบบนั้นทุกครั้งเลยเพื่อนๆเนี่ยก่อน halving เส้นตรงนี้คือ halving นะหรือว่า Bitcoin จะตัด supply ลงครึ่งหนึ่งนั่นแหละนะครับในทุกๆ 4 ปีเนาะก็จะเกิดขึ้นในปีหน้ากลางๆปี ซึ่งถ้าเราดูในณขณะนี้ มันก็คือเข้า gap หรือว่าเข้าช่วงเวลา 500 วัน ก่อนที่จะเกิดการ halving นั่นแหละนะครับ ซึ่งมันก็จะมักที่จะขึ้นไปแบบนี้เหมือน 2 รอบก่อนหน้านั้นนั่นแหละนะครับ 500 วันขึ้น และ 500 วันหลังจากนั้นก็ขึ้นด้วยเช่นเดียวกันถ้าเราดูเป็นแบบนั้นซะทุกทีนะครับ เป็นแบบนั้นทุกทีเลยนั่นแหละนะหรือว่าพูดง่ายๆเลยว่า 500 วันก่อน halving แล้วก็ 500 วันหลัง halving หรือว่าพูดง่ายๆเลยว่า 1,000 วันอ่ะ1,000 วัน Bitcoin จะ moon หรือว่า moon ประมาณสัก 2 ปีกว่าๆประมาณ 2 ปีกว่า รอดูกันต่อไปว่าจะเป็นแบบนั้นกันจริงหรือเปล่านะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูทิศทางชาร์ตนี้ที่บ่งบอกว่า altcoin season loading อยู่หรือว่าใกล้แล้วที่จะมาเพื่อนๆ ถ้าเราดูนะเมื่อไหร่ก็ตามที่อ่ะด้านบนนะเพื่อนๆ ด้านบนคือราคา Bitcoin นะ ด้านล่างคือ altcoin นั่นแหละนะครับนะก็ถือว่าถ้าเราสังเกตดูเวลาที่ Bitcoin peak ขึ้นไปมากๆ ถ้าเราดูด้านซ้ายนะ Bitcoin peak ขึ้นไปถูกต้องไหม Bitcoin peak ขึ้นมาและ Bitcoin ดูเหมือนว่าจะเสียทรงหรือว่าไม่ค่อยไปหรือว่าตื้อๆแล้วมีแท่งเริ่มมีแท่งแดงแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรฮะ altcoin ก็ to the moon ขึ้นไปนั่นแหละเพื่อนๆ altcoin to the moon ขึ้นไปอ่ะดูในช่วงตอนปี 2021 นะครับเพื่อนๆ Bitcoin ไป peak ที่ 69,000ถูกต้องไหมไป peak ที่ 69,000นะฮะและสูญเสียโมเมนตัมย่อลงมา ย่อลงมาเกิดอะไรขึ้นครับ altcoin to the moon ขึ้นมาอีก 65%เพื่อนๆนึกสภาพ Bitcoin ไป peak เติมไม่ไปไหนเอาคอยพุ่งเข้ามา 65%โหดมากในตอนปี 2021 เนาะเป็นไปได้ไหมว่าตอนนี้ที่ราคา Bitcoin peak มากๆในณขณะนี้ใกล้แล้วหรือเปล่าหรือว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ Bitcoin เริ่มตื้อๆเนี่ยเอาคอยก็อาจที่จะมีความคึกคักนั่นแหละนะครับยังไงก็ต้องระมัดระวังอย่าเพิ่งไปรีบเปลี่ยนม้ากลางศึกนะเพื่อนๆเผื่อถ้าใครมองว่าโอ้โหบิตคอยพุ่งขึ้นไปแรงเหลือเกิน ขายเอาคอยทิ้งดีกว่าอะไรแบบนี้ต้องระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยนะครับซึ่งถ้าเราดูเนาะในตอนปี 2017 อย่างที่บอกนะฮะว่าพอบิตคอยตื้อๆเอาคอยพุ่งขึ้นมา 300%เพื่อนๆนะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังอย่าเพิ่งเปลี่ยนม้ากลางศึกนะครับประกอบกับในขณะนี้นะครับในเรื่องของตัว Bitcoin Dominance เนาะก็ปรับขึ้นมาอยู่ราวๆ 47.47% เพื่อนๆในตอนนี้ถือว่ายังแรงอยู่นั่นแหละนะครับแต่ก็ถือว่าขึ้นมา อยู่โซนแนวต้านสำคัญเหมือนกันเพื่อนๆประมาณเนี้ย 47% เนาะ เป็นไปได้ไหมว่ามีโอกาสที่กลับลงไป ซึ่งกลับลงไปเนี่ยไม่ได้หมายความว่า Bitcoin ราคาจะลงนะ แต่คือแค่ altcoin เนี่ยมันจะทำได้ดีกว่า Bitcoin ในอนาคต หรือไม่ อันนี้ก็ต้องไปว่ากันแล้วก็ไปรอดูกันต่อไปนะครับ แล้วก็ขอแจ้งข่าวนิดนึงนะครับเพื่อนๆ Arbitrum กำลังจะปล่อย AirDrop ในวันที่ 23 ที่จะถึงนี้แล้วนะ อย่าลืมนะครับสำหรับแฟนๆ Bybit นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะรับ AirDrop หรือว่าเงินโบนัสเนี่ยถึง 25 USDT เลยนะ เพียงแค่ทำการฝากเหรียญ ARB หรือว่าที่เพื่อนๆจะได้ AirDrop กันไปเนี่ยฝากเหรียญ ARB 250 ARB หรือว่า 250 ARB เนี่ยเข้าไปยัง Exchange อย่าง Bybit ก็จะได้รับ โบนัสนี้กันไปเลยนั่นแหละนะครับยังไงเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้และการน้องจะได้ไม่พลาดอีเวนต์ดีๆแบบนี้ กันนั่นแหละนะครับก็ถือว่าเป็นอีเวนต์พิเศษสำหรับแฟนๆ Crypto Dog นั่นแหละนะครับยังไงอย่าลืมกดดูด้านใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยเป็นภาษาไทยนะจะได้ดูแล้วก็ทำตามกันได้นั่นแหละนะครับเผื่อถ้าใครได้รับเหรียญArbitrum แล้วก็อยากจะเทขายอะไรยังไงก็ลองเข้าไปดูที่ทาง Bybit แล้วกันนะครับเขาก็ list กันอย่างทันควันอยู่แล้วนั่นเองนะครับโอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับผมยังไงเดี๋ยวผมไปเจอกันในคลิปต่อไปหรือว่าไปดูไลฟ์กันก่อนหน้านี้กันได้นะครับตรงนี้นะเผื่อถ้าใครยังไม่ดูนะครับโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ